让灵魂都彼此切磋。
ฮะ
กรงเล็บสีทองเข้มสถาน
ทองอ่อน
จิ้งหงเฉินเป็นสิ่งร้ายที่ทะเยอทะยาน ถ้าอาวุธร่างมนุษย์นี้สำเร็จ ต้องเป็นอาวุธสังหารในสงครามแน่ ถึงตอนนั้นดินแดนโต้หลัวคงต้องเข้าสู่สงครามแล้ว
เราจะต้องคิดหาวิธี นำอาวุธสุดอันตรายในสงครามกลับไปอย่างลับๆ
บางทีการแข่งขันครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสดี
เจ้าจะทำยังไง
ข้าต้องสร้างชื่อเสียงให้สื่อไหลเคอร์และสำนักถังให้ได้
<laughs> ข้ามีวิธีเด็ดๆอย่างหนึ่ง
หืม
จริงหรือเปล่าอ่ะ ต้องสนุกแน่ๆเลยอ่ะ มีแต่คนเก่งๆไม่เหมือนเรา ไม่ตั้งใจเรียนผอ.จัดแข่งขันแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อหัวหวีห้าวโดยเฉพาะ ถึงเขาจะเก่งกาจมาก แต่ยอดฝีมือในโรงเรียนก็มีไม่น้อย
อยากรู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่า
ไหวหรือเปล่า
ขอเชิญนักเรียนจากสื่อไหลเคอร์ ฮั่วหวีเฮาขึ้นมา
สื่อไหลเคอร์อันดับหนึ่งไร้พ่ายในใต้ล่า สำนักถังรวบรวมแผ่นดินพันศาสตร์หมื่นปี
นี่มันมากไปแล้วจัดการเขาเลย
ยั่วโมโหได้สำเร็จ เช่นนี้ผู้เข้าแข่งขันก็ต้องมากขึ้นด้วย
เจ้าเด็กนี่ ถึงแม้จะโม้ไปหน่อยแต่โชคดีที่ไม่ผิดกฎ การแข่งขันเริ่มต้นณบัดนี้ผู้ท้าดวลคนแรกขึ้นเวทีได้
โรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราวิศวกรระดับห้าเสี่ยเสวียนเฉิน
จากสื่อไหลเคอร์และสำนักถังฮวกอุยฮ่าว
เริ่มการแข่งขัน
กรงเล็บสีทองเข้มสถาน
ทองอ่อน ทองเข้ม
คนต่อไป
น้องเข้มเรามันอ่อนเดียวร่วงเลย
เซี่ยเสวียนเฉินตกรอบแข่งต่อไป หวันวี่จิ้นปีหกตกรอบ เซินมู่ตูปีหกตกรอบ
ตกรอบทีละคน
สิงมู่ปีหกตกรอบ
ชนะสิบเจ็ดรูป ตอนนี้เขาแข็งแกร่งซะยิ่งกว่า ตอนแข่งประลองวิญญาณยุทธมาก ในวิศวกรวิญญาณระดับเดียวกันไม่มีใครเทียบกับเขาได้
ดังนั้นโรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทรา จะปิดหูปิดตาไม่ได้เด็ดขาด
ท่านผอ.
การจมอยู่กับความรู้สึกเหนือกว่าเพราะมีอาวุธวิญญาณทำให้โรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทราไม่มีวันแซงหน้าสื่อไลเคอร์ไปได้ตลอดกาล นี่คือเจตนาแท้จริงที่ข้าจัดการแข่งครั้งนี้ สนามต่อไปส่งสมาชิกตัวจริงลง